ครับผมวันนี้มาหนองพอกนะครับ มาดูรถให้เสี่ยบาสเสี่ยบาสครับ
ครับสวัสดีครับ
บัดดีกันอีกนะรถมันบ่ค่อยจวดเนาะกับ
รถไม่ได้จวดสโลว์ครับฮ้อนครับ
คน <laughs> ฮ้อน
น้ำมันเครื่องครับ โบเปลี่ยนสองหน่วยแล้วครับเทอร์โบ
เออ
โอ้ย
มันแต่เริ่มลงฤดูกาลแล้วว่า
แมนครับงานแรกครับ
โทรหา พ่อใหญ่หันก็เรียกว่าให้วัดเอาเองเบิ่งเองนี่เบิ่งหยังก็เลยอยากให้มา FC กัน พ่อใหญ่หันก็มาวัดนี่แหละครับ ก็เหมือนเดิมๆนั่นแหละมาเจอก็ปั๊มไพลอตก็ไม่ได้แล้ว เอาถ้ารถใครมีเกจก็ปักตรงนี้ มาเสี่ยบาสจะบอกหยุดปรับแต่งไว้ให้สักหน่อยบาน เอาเนี่ยสัญญาณไพลอตนี่ป๋าตั้งไว้แล้วเนาะจริงๆถ้าเกิดเรามีเกจเราก็ปักเข้าตรงนี้
ครับ
คลายหมวกตรงนี้ออกก็จะมีเสาตรงนี้เบอร์ 14ขันเข้าคลายอันนี้เป็นตัวล็อกมัน
ครับ
อันนี้เป็นหมวกเฉยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็คลายตัวล็อกออกแล้วก็ขันเบอร์14เข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
มันก็จะเพิ่มขึ้น จริงๆเราก็ไม่ควรจะให้เกิน600เต็มที่คือ 700 PSI ของเสี่ยบ้านมันจัดไปพันนิดๆมาเนี่ยมันเกิดปัญหาอย่างเสี่ยบ้านเห็นบ่นี่เส้นนี้มันรับน้ำมันมาจากหม่องนี้เนาะ
ครับ ครับ
เสียนี่นับเพื่อมาควบคุม regulator มันสูงเกิน ปั๊มเขาเลย คุมการควบคุมบ่สมบูรณ์
ครับ
เวลาสิจูนตัวนี้ก็เลยบ่ได้ คุมทั้งสองปั๊มเขาต้องเอามันลงมาให้พอดี พอดีปุ๊บเสี่ยก็สามารถจูนตัวนี้ขันเข้า รถเขาสิเบาลง
ครับ
คลายออกรถเขาสิเร็วขึ้น
ครับ
แต่ว่าทั้งสองข้าง คราวนี้ที่เขาถามกันดูเบอร์24ลูกนอกนี่คุ้มยังแน่คุ้มซีกซ้าย ซีกซ้ายก็สวิงแขนเดินซ้าย
ครับ
ลูกในก็สิมีคือกันในเสียบาท
ครับ
ตัวตั้งคือกันเนาะ
คือกันครับ
ขันเข่า อันนี้ ขันเป็นข้าวดีเพราะว่าป๋าขันเข่าแล้วมันตอบสนองดีอยู่
ครับ
ป๋าก็เรียกว่าแค่90 องศาเท่ากัน
ครับ
มันสิหนักเกินไปหนักเครื่องโพด ลูกในก็มีซีกขวาเดินขวาบุงกียก นะครับ
ครับ
นี่แหละโต๊ะพุ่นนะต้องได้เปลี่ยนละบาน control มือ
คนทนมือไม่จวดเลยครับบัดนี้
<laughs> จวด
โอ้อันเก่าสโลรถดำนี่ท่าโอ้ย
<laughs> เอา ก็นี่บ่ได้กดเต็มปุ่มเด้อบาดนี่
แม่นครับ รถดำห้างลังเกี่ยวกับว่าเลี้ยวห้างเกี่ยวกับว่าซ่ารถดำท่าครับ
มันค้างมันสิมักคันค้างแล้ว
แม่น
pressure บ่มา ก็จังบ่ตอบสนองหยังเด้อบาดนี่เคยป่าร่องบ่บางหัน
แม่นครับ ลังเที่ยน่ะบ่รถดำล้มหน่อยๆโย่ดากก็บ่ไปครับมันบ่มีแฮงครับมันซ่าครับ ขุดดินมันบ่อยากเข้าเลยครับดินพุยๆนี่ก็
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
สูดขึ้นมาซื่อๆครับ
เอาพ่อมองแล้วบัดนี้ล่ะเฮาเดี๋ยวมาพ้อกันไว้บนคนเผลอตัวนี้ไปดน กินฮอดปั๊มใหญ่
กินปั๊มใหญ่กินเครื่องเนาะครับเนาะ
เพราะว่าน้ำมันเกาหลีมันฮ้อนจัดอยู่นี่ปั๊มใหญ่ดูดไปใช้งานนำเด้เดี๋ยวบาด
ครับ
กินเครื่องนี่กินแน่ๆเพราะว่า
ครับ
oil cooler อยู่หน้าหม้อน้ำ
แม่นครับ
พ่นจาก oil cooler มาแทนที่จะรอเย็นน่ะอบ
ไปรอฮ้อน
<laughs>
ไปรอฮ้อน <laughs> ไปรอฮ้อนจากอ้อยกูเลยเด้ครับ
เอาตัวนี้ก็ปิดให้แล้วล่ะ
ครับ
ก็บ่น่าสิมีหยัง โอเคมีหยังโทรหาป๋าบัดอยู่ใกล้กันนึงหรอก
ครับ
ป๋าก็อยู่ยโสพนมไพรเฮานี่
ครับผมครับ
ครับเสี่ยบาสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ